เสียงนี่แหละที่เพ็รให้บุญตาคุณสึกได้ทึ่งบรรยากาศคลองระดูหนาวเนาะเพราะว่าเสียงน้ำไหลเนาะอยู่ข้างเงนบุญตาเองอันนี้ตอนกลางคืนก็ได้ยินดีดีเนาะอยู่เพชรนี้มันจะถ้าเป็นทรงระดูฮอนและตอนทรงปีใหม่มันจะบูมีเนาะแต่ว่าถ้าแบบไกลจะหมดระดูฝนแล้วนะมันจะมีน้ำออกบอแล้วก็จะมีเสียงแบบนี้เนาะ ได้แดดตอนเทียงสุดเลยเียดเอาไว้ยางซีนนี้คือตาบานเนาะตอนนี้คือแดดฮอนสุดๆมึงตายเห็นต้นมะแขงอยู่ทางนั้นนะเนาะมะแขงค่งมเบิงเอาไวไ้แดดบดใดหนึ่งล้สิไปเก็บแต่ว่าแดดฮอนปวดบูสูเนาะกลับก่อนตอนนี้บุญตามาเก็บมนะแขงเนาะ ยงคมผักบงบักลายๆันเื่อนอันนี้นเป็นเป็นห้วยฟังเสียงน้ําไหลคืนขน้ตได้ยินแต่เสียงนี้แหละเอาเมื่อกี้มึงนั้นมาเห็นบักลายๆแล้วบัดสิมาเก็บพ่อบ่เห็น เก็บไปให้มันหมดเลยนี่จนพอสุกเลยบกลยักไล เด็กน้อยอยู่ทถวมับูตามีเด็กน้อยไล่โน,นเด็กน้อยนั่นนั่นเอาบัตรมือนันเห็นบัตรไล่ไล่บัตรมาบัตรอีมาเก็บเท่ๆผัดวะมีแต่น้อยเดียว ตะเวนกำลังจะตกเป็นหน้าบ้านมู้สซวยมาบานะ่ได้เนาะมันเด็ดฮอนเกินถ้ามันตะเวนตกเราจึงมาถ้าปุญนตาม,มาแต่มือนั้นอันจีได้ไล่โอ่งงอนั้นมันแก่ไหวขนาดเรื่องหมดเลยเพิดตรงนี้เรื่องไหวขนาด มาเร็วก็บอเป็นการเสียเวลาบุตาก็จะเก็บผักบงไปเลยน้ำขานาดเลยอันนี้มันเป็นน้ำารลินะ กดกระห้ามาอเก็บไปเลย ma mi vede